ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ให้ผมนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มีเมนูแซ่บๆมาฝากนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้มีเมนูปีกไก่รวนสมุนไพรมาฝากนะครับผมเฮ็ดง่ายๆนะครับเตรียมเครื่องตามผมได้เลยนะครับผมผมสิบอกนะครับว่ามีเครื่องอย่างแน่อันดับแรกนะครับเป็นใบมะกรูดนะครับข่า ขมิ้นนะครับผมน้ำตาลพริกจินดาซอยนะครับน้ำปลาแล้วก็ปีกไก่นะครับผม แล้วก็พริกไทยสดนะครับอันนี้เป็นตะไคร้ซอยนะครับแล้วก็พริกจินดาแดงนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับขาดไม่ได้นะครับผมซอสปรุงรสนั่นเองนะครับผม เอาเด้อนะครับอันดับแรกนะครับพาปีกไก่ออกเป็นเครื่องเครื่องเครื่องไว้นะครับผมเตรียมใส่กะละเมงบ้านเฮ้าไว้นะครับผมจากนั้นผมก็สิตำเครื่องนะครับใส่ข่าลงไปตำพ่อหยาบๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าตำให้มันแหลกเด้อมันสิบ่แซ่บนะครับแต่เราก็ตามด้วยตะไคร้ซอยของเฮานะครับผมเอาลงไปตำเลยนะครับโขกพ่อหยาบๆพ่อเด้ออย่าโขกไปโขกมาเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับผมแอดมินกะเจ็บนิ้วมือนะครับผมสังกะสีบาทกะอาจสิถ่ายคลิปพ่องกเงินๆนะเด้อจังใดกะตำซอยกันนะเด้อพ่อแม่พี่น้องตำกระทอกระเทียมตำข่าตำตะไคร้แล้วก็ตามนั้นนะครับผมใส่พริกจินดาแดงลงไปนะครับผมนั่นละโอ้ตำให้มันแหลกนะครับผมเข้ากันเด้อ ตบท้ายด้วยการใส่ อหย่างนอขิงนั่นแหล้วโอ้ยพุ่นน่ะหอมๆเหลืองๆพุ่นเด้อครับผมเรียบร้อยนะครับ ขวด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 ขึ้นมาจากโคกนะครับผมตักออกจากโคกบาดที่นี่ตักไปใส่ตักจะตักไปทิ้งเด้อตักมาหมักไก่ด้วยปีกไก่ที่เราเตรียมไว้ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับตามด้วยซิด ซอสหอยนางรมลงไปนะครับผมจากนั้นนะครับก็ยุ้ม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 ตุ่มเปะตุ่มเปะนะครับผมยุ้มลงไปนะครับให้มันเข้าเครื่องนะครับผมยุ้มลงไปโลดนับน้ำเด้อยุ้มสักห้าสิบยุ้มนะครับผมพอยุ้มเสร็จแล้วนะครับผมหมักทิ้งไว้สามสิบนาทีนะครับผมพอครบสามสิบนาทีข้างกระทะใส่น้ำมันนะครับผมเอาไก่ที่เฮาหมักไว้กับสมุนไพรลงไปรวนนะครับบัดนี้นี่โอ้ยหอมคัก โอ้เป็นตะกินพุ่นนะพุ่นนะขวดลงให้มันเหมิดเด้อสมุนไพรนี่หอมนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายนะครับรวนไปโลดนะครับรวนให้ไก่มันสะเดิดความร้อนก่อนเด้อพอสะเดิดแล้วนะครับผมจากนั้นผมก็สิพาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะครับเทถิ่มโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเทถิ่มใส่น้ำลงไปตัวบัดทีนี้โอ้หอมคักหอมแน่นะครับเติมน้ำไปโลดโอ้เติมเพราะเอาเจาะเอาเจาะเด้อครับผมอย่าเติมหลายมันสิล่วงน้ำนะครับผมปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับนั่นละอู้หอมคักนะครับผม อู้ข้นเครื่องให้มันเข้ากันเด้อบัดนี้นี่อู้ยไก่สุกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องอื เอาละปลายทางนะครับ เติมใส่หยังนะใส่พริกไทยสดลงไปตัว ใส่พริกจินดาหั่นเตรียมไว้ลงไปโลดใส่ใบมะกรูดฉีกฝอยนะครับ ลงไปโอ้ยหอม หอมคักหอมแน่นะครับคนให้พริกไทยสะเดิดความร้อนนะครับให้มันสุกนั่นเองนะครับผมนั่นละโอ้เรียบร้อยทันทีเลยเมนูไก่รวนสมุนไพรแซ่บๆตักเสิร์ฟตัวพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันนะครับผมหากมักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง